ไปต่อเนื่องกับข่าวนี้กันเลยนะคะ หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 21 ค่ะ จัดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาคุณภาพประชาชน เยี่ยมผู้ป่วยติดเตียง และมอบกายอุปกรณ์ เพื่อสร้างขวัญกำลังใจให้แก่ประชาชน ถวายเป็นพระราชกุศล เนื่องในโอกาสมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 72 พรรษา ในพื้นที่ตำบลผาน้อย อำเภอวังสะพุง จังหวัดเลยค่ะ พันเอกอินทราวุธทองคำ ผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจ กรมทหารพรานที่ 21 และคุณกนกรัฐทองคำ ประธานสมาคมแม่บ้านทหารบก สาขากรมทหารพรานที่ 21 พร้อมด้วยนายทหารฝ่ายอำนวยการ และสมาชิกแม่บ้านหน่วย ร่วมกับผู้นำท้องถิ่น อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน และส่วนที่เกี่ยวข้อง จัดกิจกรรมจิตอาสาทำความดีด้วยหัวใจ มอบเตียงสำหรับผู้ป่วย ลงพื้นที่พบปะเยี่ยมเยียน ให้กำลังใจพร้อมกับมอบกายอุปกรณ์และถุงยังชีพ ให้กับนางประนอมมูลที บุพการีที่ทุพพลภาพของอาสาสมัครทหารพรานสันติมูลที กำลังพลสังกัดกองร้อยเฉพาะกิจทหารพรานที่ 2102 ค่ะ
เพื่อใช้สำหรับผู้ป่วยให้สามารถนอนได้สะดวกนะคะ ขยับเคลื่อนไหวร่างกายได้ดียิ่งขึ้น เป็นการสร้างกำลังใจในการดำรงชีพ และห่วงใยครอบครัวกำลังพล ส่งมอบความสุขของผู้ให้ อบอุ่นหัวใจแก่ผู้รับค่ะ น้อมถวายเป็นพระราชกุศล เนื่องในโอกาสมหามงคล พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงเจริญพระชนมพรรษา 6 รอบ 72 พรรษา 28 กรกฎาคม 2567 เพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดี และเป็นการเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ ณ ภูมิลำเนาบ้านศรีสงคราม ตำบลผาน้อย อำเภอวังสะพุง จังหวัดเลย สร้างรอยยิ้ม สร้างขวัญกำลังใจที่ดีให้กับครอบครัวกำลังพล รวมถึงญาติและพี่น้องประชาชนค่ะ เพื่อแสดงให้เห็นว่าหน่วยงานทุกภาคส่วน ได้ให้ความสำคัญใส่ใจเรื่องคุณภาพชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชน และพร้อมจะดูแลประชาชนในทุกความเดือดร้อนค่ะ
ค่ะ